กูไม่เอาอะไรแล้วอ่ะ
ปล่อยไปปล่อยผมไปเฮ้ยเข้าจะเข้าตอเลสองตัว จะเข้าแล้ว เข้ามาแล้ว
ไหน
วิ่งไปวิ่งไปสตอไอ้นั่นแทน วิ่งไป
กล้องย้อนปิง
เผามาอีกเหรอ
อุ้ยอย่าโคตรไว
ตายดาวตายตายสองน่าจะ ตายสาม
โอ้เออ
เอ่อ ต่างไปเท้า
ดาวดาวบอง
สปอนสปอนสปอน
พีระวัง
ไป ตายสอง
เอ้า
เอื้ออัพสดาว ใช่ห้อยอยู่ล่าสุดนะ สวยเบิ้ล เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
แดงประตูแดงกับไอ้นี่พี่ตรงเจาะมีมีนิ้ว
ถ้าผมต้องลงไปเล่นข้างล่างให้วะ
เอ้า ไม่นะโดนแบบลบช่องไปเลยอ่ะ
กาบไม่ให้แบบ stream กันเลยนะเกมนะ
ทำไมรู้สึกว่าหลังๆผมเปิดไม่ได้แบ็คไอเลยวะ
คิดมาก
เอานี่ไงดูหน่อยยังอยู่ปะ
อยู่ครับอยู่อยู่ที่เดิม
อยู่ปะ
ล็อกค้างเลย
ตัก
เคฟตายอ่ะ
ยัง เคฟตาย
กดดันใส่ให้
ไอ้กูไม่ใส่ในไซส์เลยวะคิดตัวเองหรือเปล่า
บนบล็อกนะบนบล็อกนะ
ไป
สุดท้ายที่ไหน
ไม่รู้
ตัก จบเกมแบบรวดเร็ว
โอ้แล้วไปเลยสิบคิว
จะโดนเยอะมากเลย
มีโดนอีก โดนร้อย สวยครับ
ถ้าตอนใหญ่ยังไม่โดนถ้าโดนเข้ามาโดนผมอะ
มีสปีดสองคนสปีดสองคนเลย
เดี๋ยวเข้าใจ
เฮ้ยคุณคุณเดี๋ยววัน
ตายหนึ่งอ้าว กูบอแบงได้เฉย
สวัสดียูทูบ
ยุคหน้าต่างใหญ่
อันติเข้าอันติเข้าอันติโล่โล่เข้าแล้วโล่ตายหนึ่ง
โอเคมามามา
เป็นโล่แฟดนะตายไปแล้ว
โดนยิงไล่ อติกเปิดยัง
ยัง เปิดไม่ได้ เนี่ยมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมารับคุณ
โอ้ my gosh ไม่โดนเห็นพี่
คิดเช่นหรือเปล่า
ตายละ
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้หมู
เป็นโนเข้าเป็นโนเข้าเป็นโนเข้าแล้ว
ต่างน้ำต่างน้
แผ่นแล้วฮาวอลแผ่น
ไม่ใช่
อุ้ย
มีสองตัว
ฮาวอลแผ่น
มาบอล
ฮาวอล
ำบอกหน้าจอบอกหน้าจอหน้าจอ
ลงลงลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างไปไฟเพจ มันจะเล่น under มันจะเล่น under
เออกูคิดว่ามันจะขึ้น
มันไม่ขึ้นหรอกมันยังไม่โดนหรอก
กูคิดว่ามันจะขึ้นในตรงบันไดนี้ไหม
เจลี
อัศเจรี H A C K
โล่เข้า
เฮ้ยกูโดนรถแฟดช่วยด้วยช่วยด้วย
แต่ตาย
มีช็อกโดนะ
ขอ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 กูขอเลย
เอาเอาถาม
เชี่ยอะไรวะนะ ไอสัตว์เลยขวด
ไม่อย่าว่างมากได้ปะ
ขวดไอ้ ยากันยุงเหี้ย
เขาตีนเถอะขอร้อง โต
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
กูแตกหนึ่ง
เขาไม่ขาด
มันท้าแตกแล้วนะจริง
โอเคเดินมา
เฮ้ยโดนแล้ววะ ข้างล่างยิงขึ้นมา ตัวเลยตัวนึง
เอาใครล้มมาช่วยได้เปล่า
ได้ได้ติดแท็บ
ลุกได้ลุกได้อย่าฟอสสีเสีย
เคลียร์
ผมดูให้อยู่ ระวังแวร์เฮาส์แฟงนะ
ไวเฮาส์ไม่สิทธิ์แฟรงค์
แล้วเขามีกล้อง ลาก
มีใช่ไหม
ดู
จะไม่อยู่ข้างล่างเป็นวาไม
ดูขึ้นได้อย่างเดียวอ่ะ เห็นแค่บันได
ฟอสตายยังครับฟอสยังไม่ตายอยู่อยู่เสาอยู่เสา
พอตาย
เสาฟอส
โอเค วอไมระวังวอไมขึ้นน้ำวอไมขึ้นน้ำอยู่น้ำอยู่น้ำน้ำกับน้ำกับอี
โอ้โห
เข้าซีซีมาแล้ววอไมอ่ะ ตัวท้ายเดินอยู่นั่งอยู่นั่งอยู่
สามแผ่นสามแผ่น
นั่งอยู่ซี ยิงแดงให้
ทางสามแผ่น
วิ่งกลับ
มันเดินไม่ได้เออวิ่งไม่ได้
ไปน้
วิ่งไม่ได้
กลับมาซีซีกลับมาซีซี ดันหน้าประตู
ำเออสวย
ในกลางตัว
ไม่เห็นใครเลย
เมลูซี่เจ็บสัตว์เลย
มีตรงบน
พี่เข้าเกียร์ชาร์จได้ปะ
บนหลังคาตัว บนหลังคาตัว โอ้นอกเวทีบอมสอง อยู่บนหน้าหนึ่ง
ได้คิว เฮียกูโดนลุมเยสว่ะ โดนล็อกออกอ่ะออกไม่ได้เลยตอนนี้ อาอาซามิมาแปะปูนตรงนี้หน่อยหรือปะ
เสียงตรงไหนบ้างโหด
เฮ้ย
ว่า
ไอโต ตายตายน่าจะ
โอ้ my god
เติมให้ นั่นนะ
แล้วจอดชิดซ้ายยังอยู่นะ
เจอไม่รู้กลับยัง
ท็อปเขียวปิงห้า
แล้วจอดชิดซ้ายตาย
เจ็บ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 
เขียวเขียวครับเขียวพอมา
ท็อปเขียว
เหมือนปินเตอร์ตัวหนึ่งปินเตอร์ปินเตอร์ปินเตอร์
ปินเตอร์หลัง
โอ้
โอ้โอ้ขนาดตัวออฟฟิศ
มันไม่ตีฝั่งพีซีจริง
โดนมาว่าโดนมาว่า
ยิงไรยิงไรยิงไร
มันเอาฝั่งนู้นหมดเลย
หน้าต่างตัวหนึ่ง
อยู่อีตรงกล้องตัวหนึ่งอ่ะพี่บวย
ใต้หนึ่งใต้หนึ่งระเบียง
ไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้เหี้ยนี่แหละ
โอ๊ตสายเจาะ
ไม่ตาย
เฮ้ย
สายเจาะสายเจาะ
ปิดตัวท้ายปิดตัวท้าย
โอ้
สวย
กูแบบว่ามั่วจัดเลยช็อตนี้
อุ้ย
อุ้ย ผมนึกว่ามันมีอีกตัว
สายไม่มีคนดูนะ อยู่แผ่นเดียวแผ่นเดียวแผ่นเดียว
พอส
อันนี้หมูหลังบอล
อ่า
ได้แดงตายหนึ่ง หัวหมาหัวหมา
อยู่ฝั่งข้างหลังหมดเลยอยู่ฝั่งข้างหลังหมดเลย
มาตาย
แล้วก็สตาจูสตาจี้
เฮ้ยขาวเกิดแล้ว
เอ็มอตาย
นี่ไง
ทีมนู้นมันยังอยากเล่นอยู่ หมดหมดใจแล้ว
ตายสอง
คนรู้
โหนเหรอ
ใช่โหน กูออกไม่ได้
ไปฝั่งเนี้ยไปฝั่งเนี้ยไปฝั่งนี้ห้า
ตายสอง บนหัวกูเนี่ย